สวัสดีครับ อยู่กับช่อง supertham นะครับวันนี้เราจะมาดูแอปทั้งหมดนะฮะ และวันนี้จะดูแอป ที่เราตัดต่อกันถึงวันนี้ เราจนหลายๆคลิปเลยนะ ก็จะมาดูกันว่าวิดีโอนั้นที่เราเอาไว้ทำไว้ตัดต่อนั้นมันเป็นแอปอะไรที่ไว้ตัดต่อนะฮะ และขอโทษนะฮะที่ไม่ได้เป็นคลิปแยกนะฮะ เอาเป็นคลิปแยกกับวิดีโอแอปทั้งหมดแล้วกัน ที่ผมเล่นเกม อ่านะฮะ กด new project ครับผม เสร็จแล้วครับ เลือกวิดีโอมาหนึ่งอย่างครับ สมมุติว่าผมจะเลือกวิดีโอนี้ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เลือกวิดีโอนี้ครับผม กด add ไปเลย กด add เลยครับ add เลยดีกว่าเนาะไป add เลยเอวิดีโอโอเค add เรียบร้อย ต้องกด sound off นะฮะ เพราะเรามันมีเพลงไว้อยู่แล้ว แล้วก็กดไปที่เพลงอีกรอบ หาเพลงใหม่ครับนั่นแหละครับ ผมจะเราผมจะเอาวิดีโอนี้ครับผม ขอบคุณครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนอยากต่อวิดีโอมันก็ต่อได้นะฮะ มันจะต่อวิดีโอก็ต่อได้นะ ก็กดเพิ่มไปแต่มันคือคลิปที่เต็มแล้วนะ ครับผมเห็นไหมครับ นี่มันก็เต็มแล้วนะฮะจะพยายามตัดต่อไม่ได้ครับผม กดบวกก็ไม่ได้นะฮะโอเคเสร็จแล้วว่าแม็กจริง แล้วก็ดูผลงานอีกนิดนึงนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะดาวน์โหลดเลย เพราะว่าเราชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมไปดูในช่อง supertham ว่าเอ่อวิดีโอนะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป CapCut ครับผม C A P C U T ครับผมแอป CapCut ครับผมเอาฮะมันไงเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับช่องเรานะครับ ช่อง supertham นะอย่าลืมว่าวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ